สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ นี่คือ detail ของเอลสแปนนะ ไม่ใช่ มันคือคลิปของเอลสแปนเกี่ยวกับดอสองนะ เนี่ยคลิปเนี้ย ดอ โรงแรมโอเค นี่ แถวแปลงร่าง ไม้กางเขน มันไม่ใช่แบบนั้นเลย มันสะกดจิตจริง ในนี้ห้องที่สิบ ครับห้องที่สิบ รูปนี้เป็นรูปเดฟใช่ไหม อือฮึ โอเค ผม ผมว่า
ทุกๆขวดซันไลต์ผลิตจากรีไซเคิลพลาสติก ร้อยเปอร์เซ็นต์
ดอภาคสอง มันไม่ใช่ทฤษฎีของพี่เวียบ่อยเลย พี่เวียบอยบอกว่ามันจะออกมกราสองพันยี่สิบสามถึงกุมภาสองพันยี่สิบสาม แต่นี้ไม่ใช่เลย มันออกธันวา ธันวาสองพันยี่สิบสองนะ คาดว่ามันน่าจะออกวันที่ยี่สิบหรือวันที่สามสิบเอ็ดธันวานี่แหละ หรือไม่ก็ถึงวันที่หนึ่ง โอเค โอเค แต่ทุกคน ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะ ดีเทลมันอาจจะต่างไปก็ได้นะ ไอห้องที่มันเป็นหัวกะโหลก ไอห้องนั้นอะ ห้องที่มันต้องไขกุญแจหัวกะโหลก คือแบบ มันต้องหาจากไหนเนี่ย แล้วมันต้องซื้อต้นเกมไหม แล้วก็ เดี๋ยว